สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับ เรื่องของกระบวนการลงทุนแบบคิด 2 ชั้นว่ามันคืออะไร ในตัว Clubhouse เองอะผมแชร์ไอเดียว่าเฮ้ยการที่เราจะปกป้องกันตัวเองไม่ให้ติดดอยเนี่ยมันคือเราต้องมีกรอบความคิดแบบ 2 ชั้นก่อน ผมขอเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเฮ้ยปกติเวลาลงทุนอะเราจะมักลงทุนโดยมีกรอบความคิดแบบนี้ว่าหุ้นดีกำไรดี ซื้อเลยดอย งบน่าจะออกมาดี งบปีปิดปีเนี่ยดี ราคาหุ้นต้องขึ้น ซื้อเลยดอย หรือว่ากราฟสวยมากสัญญาณทางเทคนิคมา ซื้อเลยดอยคำถามคือเฮ้ยทำไมในเมื่อฟังดูมันก็เป็นเหตุเป็นผลดีนะว่ากิจการดี งบดีกราฟสวยทำไมเราซื้อแล้วยังดอยอยู่ เหตุผลเพราะว่ากระบวนการคิดแบบนี้มันเป็นกระบวนการคิดแบบเพียงชั้นเดียว ซึ่งมันไม่เพียงพอในการลงทุนในตลาดหุ้น เราเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าตลาดหุ้นเนี่ยประกอบไปด้วยคนที่เก่งมาก และเก่งโคตรๆเนี่ยเยอะมากๆ ชุมนุมกันอยู่เยอะมาก เพื่อแข่งขันกัน เพื่อที่จะสามารถทำกำไรได้มากกว่าคนอื่นนะผมพูดอย่างนี้เลย คือมันเป็นสมรภูมิเดือดมากนะมันมีคนเก่งเยอะมากนะซึ่งการคิดแบบชั้นเดียวมันไม่พอ คราวนี้กรอบความคิดของการคิด 2 ชั้นมันคือแบบนี้ หุ้นดี การทำกำไรดี มีการเติบโตในอนาคตคำถามคือเฮ้ยทุกคนน่ะรู้หมดแล้วหรือเปล่าว่าบริษัทมันดี ถ้ารู้หมดแล้วเนี่ยคำถามคือเราลงทุนไปแล้วเราจะสามารถทำกำไรได้จากมันได้มากๆ หรือว่าได้มากกว่าปกติเนี่ยได้อย่างไรนะมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่คำถามคือแล้วที่เขาบอกว่าดีเนี่ยมันดีกว่าที่คนอื่นเข้าใจหรือเปล่า ถ้ามันดีกว่าที่คนอื่นมวลรวมส่วนกลางคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่ามันดีประมาณนี้เช่น มันดีคือมันจะเติบโตระดับ 5% ต่อปี 10% ต่อปี ปรากฏว่ามันออกมาเติบโตระดับ 20% ต่อปี แบบเนี้ยเราซื้อหุ้นระหว่างการเติบโตในอนาคต มันก็คือการคิดแบบ 2 ชั้น แต่ในมุมกลับกัน ถ้าบอกว่าเฮ้ยบริษัทดี เติบโตดีงบดีนะครับ โดยตลาดคาดการณ์กันว่าจะเติบโตในระดับ 10% ต่อปี แต่พอเราไปแกะดูเรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าตลาดทั่วไปเสร็จปุ๊บ เราพบว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ มันเติบโตได้แค่เท่ากับ GDP เอง คือเติบโตระดับ 2-3% ต่อปีเท่านั้นเอง หมายความว่าแบบนี้แสดงว่าตลาดอาจจะให้มูลค่าเกินกว่าปกติ ถ้าเรามีหุ้นอยู่เราอาจจำเป็นต้องขาย เพราะว่างบออกมาดีก็จริงนะ มีการเติบโตก็จริง แต่มันไม่ดีตาม expectation หรือมันไม่ดีตามคาดการณ์ของตลาดแบบเนี้ยหุ้นก็จะตก เราก็จะเจอภาวะแบบนี้เรื่อยๆเลย ไม่ว่าเป็น buy on fact sell on fact เราเจอจนเราสับสนไปหมดว่าเฮ้ยทำไมงบแย่ราคาขึ้น เพราะว่ามันแย่น้อยกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด นึกออกเนาะนึกออกเนาะ คือบางคนเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยงบมันจะแย่ แต่พอมันออกมาเสร็จหุ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะ ตอนแรกจะติดลบพันล้าน เฮ้ยปรากฏมันติดลบเหลือแค่500 ล้าน อ้าวหุ้นก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่งบออกมาแล้วแบบ ถือว่าขาดทุนหนักนะครับ อันเนี้ยเป็นกระบวนการคิด 2 ชั้น ที่จะทำให้เราเนี่ยมีความลึก คือเราจะมีการ Dig deep คือเราจะมีการขุดเข้าไปลึกกว่านั้นว่าไอ้คำว่าดีอ่ะมันดีกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า หรือมันดีน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเป็นตัวกำหนด action ในการซื้อหรือขายของเรา และเราจะสามารถสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืน เพราะว่าตลาดหุ้นมันเป็นตลาดที่เราเล่นระยะยาวอยู่แล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามาในตลาดไม่ว่าจะอายุ 20 30 40 เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเรามีระยะเวลาลงทุนอีกระดับอะ30ถึง50 ปีอะคือเราลงทุนจนกว่าเราจะเดสมอลเล่ไปเลยอะนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า หมายความว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมยาว ค่อยๆ ให้เราค่อยๆ ขับเคลื่อนมันไป ค่อยๆ ศึกษา ค่อยๆ เร่งคันเร่ง จากแต่ก่อนเราอาจจะขับความเร็ว 80 เลือกหุ้น safe safe กระจายความเสี่ยงเพียงพอ พอเราเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะเริ่มโฟกัสมากขึ้น เราอาจจะเริ่มใส่เงินหนักๆในหุ้นบางตัวมากขึ้น เราอาจจะเริ่มเหยียบคันเร่งเลือกหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นได้แบบนี้นะครับ ผมนักลงทุนแอลฟ่าเนี่ยบอกได้เลยว่า cheer up ให้ทุกคนเนี่ยสร้างทักษะหรือสร้างความสามารถเพื่อให้เรามีกระบวนการคิดแบบ 2 ชั้น และเราจะสามารถชนะตลาดได้อย่างยั่งยืน ผมนักลงทุนแอลฟ่าหรือ Alpha Investor ลากันไปก่อน สวัสดีครับ